สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจยอดไลค์ IG กันนะครับผมโดยเว็บ KMMTH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเลยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วมาเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินบอร์ดกับสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund ครับหรืออื่นๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็ยอดเงินในช่องเขียวๆนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็อาจจะยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับผมในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันไปด้วยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นแอปธนาคาร Netsleep นะครับ Chipplay อังเปา Wallet นะครับแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับผม ส่วนทางด้านขวามือนะครับที่เป็นตารางนะครับก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนนะครับอยู่ด้านขวานี้เลย และสำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วมาเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผม มาเลือกที่ อินสตาแกรม นะครับผมด้านบนแล้วก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับหาคำว่า ถูกใจ อินสตาแกรม นะครับผม มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผมก็จะมี ในราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับที่แตกต่างกันไปนะฮะ เพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับหรือจะเลือกเป็นอันแรกตามผมกันเลยก็ได้นะฮะมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์บน IG ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดถูกใจนะครับยอดหัวใจมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยนะฮะส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดถูกใจยอดไลค์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่10นะครับสูงสุดอยู่ที่500,000เลยนะครับไกลเพื่อนๆเข้ามาที่หน้า IG นะครับผมโดยตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมี ยอดไลค์นะครับอยู่ที่1ไลค์นะครับผมไกลให้เราเข้ามา copy link post นะครับผมนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันได้นะครับ100ไลค์เนี่ยถูกใจยังไม่ถึง1บาทเลยนะครับเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับผมขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่เพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะฮะออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไปนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับก็โชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมหรือหน้าแรกนะครับจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับกดเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับหากเพื่อนๆพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการก็ได้เพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMTH นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ 5% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเรามาลองกดออเดอร์เสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์ยอดถูกใจอยู่ที่1นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆจาก1ไลค์นะครับ1ถูกใจนะครับตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น103ไลค์103ถูกใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับ2-3ยอดนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแฮกของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ขึ้นมาไวมากๆเลยนะครับผมยังไม่ถึง5นาทีเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับและในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับ และวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ